รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุพกพานะฮะ ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับยี่ห้อ SOUNDLOOK นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะพอดีมีสองตัวนะครับ ตัวนี้มีหูหิ้วนะครับ ใช้งานได้ใช้ถ่านได้นะใช้ถ่านสี่ก้อนนะถ่าน สอง เอ นะครับ นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยโมเดล C S A D หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะฮะเสาวิทยุแม่ไม่งอสภาพสวยนะครับ อันนี้เป็น tuner นะ อันนี้หูฟังเสียบออกปกตินะครับ มีใช้ไฟ ดี ซี หกโวลต์ไฟบวกนะครับ ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะฮะ ก็คือต้องมีหม้อแปลง หรือว่าใช้ถ่านได้นะครับสี่ก้อนนะฮะทางถ่านสะอาดอันนี้ผมใช้ถ่านอยู่นะครับ ที่ test ให้ดูนะครับ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ เครื่องนี้สภาพใหม่เลยนะครับ นะฮะเป็นตัวที่หนึ่ง ทดสอบระบบ เอฟ เอ็ม นะ เอฟ เอ็ม ได้ประมาณ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะ
นะครับแต่ว่าราคาทองคำก็พักตัว
อันนี้คือเสียงโทรศัพท์นะเสียงคลื่นรบกวนนะฮะนะฮะจากโทรศัพท์นะ
อาจจะแบบ
ทานได้นะคะทั้งไข่ขาวไข่แดงและคอเลสเตอรอลในไข่
เดี๋ยวทดสอบอัดนะเดี๋ยวผมจะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ที่อยู่ในเลือดใช่ไหมคุณตรงนี้ใช่ไหมคะ นะคะก็เป็น
พับได้นะฮะ หูหิ้วพับได้นะครับ
วันนี้
กางเข้ากางออกได้นะครับ
ไข่นะคะ ทุกวันวันละ ห้าฟอง ห้าฟอง
มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ
ตัว นะครับอันนี้คือ ใน
อ่าเราทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับ สายพานใหม่นะกอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับอัดได้ปกติ นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ก็ลองดู
หูฟังก็เสียบออกปกติเลยนะฮะตัวนี้พกพาง่ายนะฮะ
นี้คือ
มีลำโพงในตัวฮะเสียบหูฟังได้นะฮะ ต่ออุปกรณ์ภายนอกได้นะครับให้ทดสอบฟังระบบเทปครับ
รถทัวร์เข้าจอดเทียบท่า ไปซอยบุปผาถามหาวงดนตรี ได้เจอกับท่านหัวหน้าเขาชมผมว่า หน่วยการเข้าที่ ถ้าได้เงินมาโปรโมทก็คงดังโลกไม่ทันข้ามปี ถามผมมีนากี่ไร ไปขายไวๆไว้ตั้งวงดนตรี
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ